ยังไงล่ะ
ก็ค่อยๆลงมา
หา หาทางลงอยู่
โอ๊ตลงมา
ขึ้นไปยังไงก็ลงมาแบบนั้นแหละ
โอ๊ตลงมา
อย่าเอาหัวหม่งลงมาแค่นั้นแหละ
เร็วๆลงมา
สติมีไหม
สติมาปัญญาเกิด
อ่า
สติเตลิด
ปัญญาไม่เกิด
พี่พี่แกไม่ต้องมาถ่ายเลย
สูงไปแล้วนะ บีขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้น ขึ้นไม่เป็น
ขึ้นมา
แค่ปีนต้นไม้แค่นี้เองเป็นลิงเป็นข้างไปได้
ไม่ได้เป็นชะนี
<laughs>
ไม่พูดเลย
เป็นชะนีพูดเลยไม่ได้เป็นลิง
มา ชะนีสูง ชะนีสูงสุดลงมาเลยชะนีขึ้นไปสูงเกินไปแล้วนะ
ลงไงวะเดี๋ยวหาทางลงอยู่
อ่าชะนีโอ๊ตลงมา
พี่แก๊ปแรงอ่ะ
แต่พูดเองนะ
ใช่พูดเองนะ
นี่ไงนี่ไงลงได้แล้วลงได้แล้ว
มาลงมา
มันเป็นบันไดเว้ย
ลงมาเหอะ
มันเป็นบันไดจริงๆเนี่ยเนี่ย
บันไดยังไง
ลงมาเหอะ
หนึ่งสอง
เป็นขั้นเป็นขั้นยังไงฮะลงต่อดิลงต่อ
ข้างล่างสนุกกว่าเยอะพี่
อยู่ข้างล่างสนุกกว่าเยอะ เฮ้ยเฮ้ย
หีหี
ฮะ
ไม่ช่องอะไรเมียว
จะลงแล้วนะ
เฮ้ย
พี่แก๊ปอะลงได้ไหมน่ะ
โอ้แต่สูงไปนะ
เหรอ
<laughs>
ผมจะลงแล้ว
ลงมา
ได้อยู่
ไม่มันต้องเถอะไปอีก
โอ๊ตโอ๊ตมันหักนะโอ๊ต
ไม่หักไม่หักพี่
ตายละแล้วก็ตากกูลงแล้วสิ
หน้า